สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าในวีคต่อไปที่จะถึงเนี้ยเราจะเจอกับข่าวดีอะไรบ้าง ซึ่งคลิปนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะ พบเจอคลิปนี้เมื่อไรอย่างไรนั่นคือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลหรือใดๆที่คุณนับถือเนาะ มาดูกันว่าท่านจะบอกอะไรเกี่ยวกับข่าวดีที่คุณจะได้พบเจอนะคะ ชีวิตเป็นไปตามกรรม อย่าเพิ่งคิดว่าข่าวดีตรงไหน มันคือสิ่งที่คุณเคยพบเจอ ถูกกระทำให้ช้ำใจ ความเจ็บปวดหรือสิ่งใดๆต่างๆนะคะ ในที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาที่โดนกระทำทำให้เจ็บช้ำหัวใจหรือคุณอาจจะทำกรรมทำอะไรไว้ทำให้คุณปวดใจเหลือเกินนะคะ ชีวิตมีแต่ความรู้สึกว่า มันเจ็บใจมันมีเรื่องอึดอัดมันมีเรื่องให้แหลกสลายอยู่บ่อยครั้งแต่ทีนี้มันจะเป็นข่าวดียังไงข่าวดีก็คือว่าสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะหมดไปนะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาทำให้คุณนั้นชุ่มชื่นหัวใจมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะ นี่ไง คุณกำลังรอคอยกับอะไรบางอย่าง คุณกำลังนั่งรอเฝ้ารอสิ่งนั้นให้เข้ามาหาคุณให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเอ๊ะคุณกำลังรออะไรอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะซึ่งเป็นการรอคอยที่แบบใจจดใจจ่อเนาะ ตึง รอเงินที่มาจากฟากฟ้านะคะซึ่งข่าวดีเนี่ยก็จะเป็นแบบเห็นไหมจะมี คนหยิบยื่นเงินมาให้กับคุณนะคะนี่เงินแบบนี้ก็จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอนั่นแหละเนาะ เชื่อมโยงกับไพ่ใบแรกนะคะจิตใจที่เคยแหลกสลายหรืออยู่ไปเพราะว่าบุญกรรมที่เราทำมาก็ทำบุญเพิ่มนะคะทำบุญในที่นี้หมายถึงการไหว้พระสวดมนต์หรือทำสิ่งดีๆต่างๆให้กับคนรอบตัวรวมถึงตัวเองด้วยนะคะคุณก็จะได้สิ่งที่คุณรอคอยแสงแป่งรัศมีจากฟากฟ้านะคะ นำเงินจากฟากฟ้ามาให้กับคุณเงินที่คุณขอเงินที่คุณคาดไม่ถึงเงินที่คุณไม่คาดคิดนะคะอย่าใช้คำพูดหรืออะไรใดๆที่มันปิดกั้นการไหลเข้าของเงินจากทุกทิศทุกทางนะจักรวาลประทานมาให้กับคุณถ้าคุณรอคอยคุณก็จงอดทนรอคอยปล่อยวางในผลลัพธ์และทำทุกวันให้ดีที่สุดหมั่นขอบคุณหมั่นสวดมนต์หมั่นภาวนาบุญนะคะบุญเก่ากรรมเก่าเราไม่รู้แต่บุญในปัจจุบันเราต้องสร้างเราต้องเพิ่มโดยเฉพาะการไม่เบียดเบียนในตัวเองการพูดไม่ดีการคิดลบต่างๆเนี่ยจะทำให้การไหลเข้าของกระแสโชคดีบุญต่างๆมันก็หลบไปนะคะมันก็ไม่เข้าใกล้เทวดานางฟ้าก็ไม่อวยพรคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเปิดทิศเปิดทางเปิดทุกอย่างให้กับคุณอดทนรอคอยเชื่อขอรับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ และต่อมามาดูใบต่อมา เห็นไหมนี่ไง เชื่อมโยงสอดคล้องนะคะ เชื่อมโยงสอดคล้องก็คือหมั่นไหว้พระทำบุญสวดมนต์บันทึกบุญโมทนาบุญทำบ่อยๆนะคะ สร้างผลกรรมดีในปัจจุบันขณะนี้แหละตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นได้รับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณกำลังรอคอย ซึ่งก็ชัดเจนนะคะกำลังรอคอยในเรื่องของเงินบุญกุศลกรรมดีที่คุณได้ทำได้ก่อนณปัจจุบันขณะนี้ จะส่งผลให้กับคุณนั้นได้รับเงินในแบบที่คุณต้องการนะคะ กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงตัวเองรักษาคำพูด ทุกวันพระก็สวดมนต์ไหว้พระหรือคนอื่นที่ศาสนาอื่นคุณก็ทำในแบบที่คุณต้องการหรือการคิดดีทำดีการส่งเรื่องราวดีๆการให้อภัยการอภัยทานการพูดดีๆการทำสิ่งต่างๆปล่อยนกปล่อยปลาหรือปล่อยอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกดีปล่อยใจปล่อยความโกรธให้หายไปจากชีวิตนะคะชีวิตของคุณก็จะดีงามตามที่คุณทำกรรมทำตอนนี้เลยค่ะเนาะเราไม่รู้อดีตชาติแต่เรารู้ปัจจุบันชาตินะคะปัจจุบันขณะที่เราทำอยู่ก็อยากให้ทุกคนนะคะกลับมาสวดมนต์ไหว้พระหรือทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกสบายใจและโล่งใจนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวของคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆต่างๆที่คุณต้องการนะคะ เห็นไหม มีแต่เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่หัวใจคุณแหลกสลายไปแล้วสิ่งต่างๆก็จะเข้ามาหาคุณตามกรรมในปัจจุบันที่คุณทำนะคะก็ยินดีด้วยนะถ้าเราทำแล้วเราก็จะได้สิ่งที่เราทำนะปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะเพราะว่าตัวกันก็เคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมากันก็เปลี่ยนแปลงนี่แหละเปลี่ยนผลึกน้ำจากคำพูดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำต่างๆนะสวดมนต์ไหว้พระทำไปถึงแม้บางครั้งการสวดมนต์ไหว้พระการขอพรมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราง่วงนอนแต่เราก็ฝืนที่จะทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตเราทุกๆขณะจิตหายใจเข้าหายใจออกเนาะสวดมนต์เราก็จะได้สิ่งที่เราปรารถนาจิตใจเราก็เบาสบายนะคะก่อนนอนหรือฟังคลื่นเสียงฟังสมาธิขอพรในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณคู่ควรคุณกำลังนั่งคิดส่งกระแสจิตปล่อยความคิดไปในสิ่งที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะก็ส่งบุญส่งกำลังใจให้กับทุกคนและทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่แม่มดนะคะ Season of the Witch แม่มดให้อะไรนะนี่กันก็สับไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เลือกไว้แล้วก็เลยเอามาไว้ใบข้างบนเพื่อที่จะให้คุณได้ ดูและก็แนะนำคุณนะคะ Season of the Witch แนะนำวิธีการ ritual หรือการภาวนานั่นแหละค่ะเชื่อมโยงกับไพ่ใบนี้เลยเนาะ นี่แหละเราสวดมนต์เราภาวนา ritual ก็คือการทำพิธีกรรมประจำตัวเช่นถ้าเราเป็นช่องของกฎแรงดึงดูดที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดอย่างพวกเราเนี่ยเนาะคุณฉันก็ใช้กฎแรงดูดเราก็ทำ ritual การทำพิธีปัจจุบันของเรานั่นก็คือการพูดการขอบคุณตัวเองการฟังคลื่นเสียงการทำสมาธิทุกอย่างมันเป็นการพิธีกรรมมูเตลูเพื่อสร้างกระแสบุญกระแสพลังงานให้อยู่รายล้อมรอบตัวของคุณดูสิคะเห็นไหมทำสมาธิด้วยจิตใจที่แน่วแน่เพราะว่าอย่างแม่มดเนี่ยเขาก็การสเปลคาถาการทำ ritual หรือการทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานใช้พลังใจนะคะเราใช้ affirmation เราใช้คำพูดเปลี่ยนชีวิตหรือใดๆต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้ คุณนั้น ประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาแต่เมื่อเราเคยผ่านอะไรมามากมายเราก็ต้องตั้งใจนะคะทุกคนการส่งพลังให้กับทุกคนเลยการที่จะใช้ไพ่มาสื่อเนี่ยมันจะสื่อได้หลายๆอย่างไม่ว่าการจะใช้ ไม่ว่าจะเป็นการคอนแทคนางฟ้าหรือนางฟ้าประจำตัวอยากจะบอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ถ่ายทอดมาเป็นข้อความได้นะคะอย่าลืมพิธีกรรมประจำวันของคุณเช่นการขอบคุณในตอนเช้าขอบคุณลมหายใจการใช้พลังคำพูดใดๆต่างๆที่จะสร้างให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะจดจ่อแน่วแน่มุ่งมั่นเหมือนแม่มดที่อยู่ในภาพนี้ทำพิธีกรรมการขอบคุณนะคะและการสวดมนต์ไหว้พระการทำอะไรต่างๆที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นการทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นนะคะใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มพลังบุญก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ